สวัสดีวันนี้ มา ติดตามนะ เรื่อง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะก็มีความคืบหน้ามาแจ้งให้ได้รับทราบกันนะก็ เช็คด่วนนะหลักเกณฑ์บัตรคนจนรอบใหม่นะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวตามไปฟังกัน ก่อนที่จะไป รับฟังรายละเอียดนะก็ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ เช็คด่วนนะหลักเกณฑ์บัตรคนจน รอบใหม่ จะมีอะไรบ้างนะ มาฟังกันเลยนะ ก็1นะ สัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะ 2. มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะ 3. รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะ 4. เนี่ยเงินฝากธนาคาร สลากออมทรัพย์ พันธบัตร ตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะ 5. นะผู้ครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินหรือทาวน์เฮาส์ พื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวานะ ข้อ 6 นะ ผู้ครองกรรมสิทธิ์ห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตรนะ 7. ผู้ครองกรรมสิทธิ์ที่ดินกรณีที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ได้ ไม่เกิน 10 ไร่นะ 8 นะผู้ครองกรรมสิทธิ์ที่ดินเพื่อใช้ประโยชน์ด้านอื่นที่ไม่ใช่การเกษตร ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่นะ 9 นะ ผู้ถือบัตรรายเดิมต้องทบทวนสิทธิ์ใหม่นะ นี่ก็เป็น รายละเอียดหลักๆนะที่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยก็ เช็คสิทธิ์กันดูนะก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้า มีอะไร ติชมก็ เม้นไว้ใต้คลิปได้นะ